สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง หลังเกิดพายุไต้ฝุ่นเกที่ชุมพร มีเรื่องเล่ากันปากต่อปากว่า มีผีดิบสองตัวตัวผู้เกิดที่นครศรีธรรมราช ตัวเมียเกิดที่ประจวบคีรีขันธ์ ทั้งสองตัวนัดมาแพร่พันธุ์กัน ผีดิบที่ชุมพร ใครที่ไม่อยากให้ผีดิบเข้าบ้านให้ถือศีลห้าอย่าออกเที่ยวกลางคืน กับให้ปลูกพืชผักสวนครัวและพืชสมุนไพร นอกจากชาวบ้านพูดกัน ผมได้ยินนักเรียนเล่าว่า มีคนพบผีดิบเดินมาบนถนน โดยจะเดินในตอนกลางคืนหรือไม่ก็กลางวันที่ฝนตกหนัก มีคนขับรถชนมันจนกระดูกแขนขาหักกระจายแต่มันก็ประกอบร่างขึ้นมาใหม่ แล้วหนีหายไป ผมฟังแล้วก็นำมาเขียนเป็นนิยายในชื่อเรื่องว่าเมืองผีดิบตอนที่หก เมื่อได้สตินายอ่อนจึงไม่รู้ว่า เป็นเวลากลางวันหรือกลางคืน เพราะในห้องนั้นเปิดไฟไว้ตลอดเวลา เขานอนบนเตียงแต่ลุกไม่ได้เพราะแขนขาถูกผูกตรึงไว้ นายอ่อนนอนทบทวนอยู่ครู่หนึ่งก็จำได้ว่า ตนถูกพาตัวมามัดไว้เพราะเรื่องอะไร นายอ่อนนึกถึงตอนที่ตนเห็นพวกผีดิบเดินขบวนแล้วตนก็รัวระฆังให้นายอำเภอและสารวัตรใหญ่ทราบ จากนั้นก็ออกสะกดรอยตาม นายอ่อนส่งสัญญาณไฟฉายให้นายอำเภอและสารวัตรใหญ่ไปสองครั้ง แล้วยืนดูจนมันหายเข้าไปในรั้วสังกะสี บ้านนายแสง พอเขาทำท่าจะส่งสัญญาณกลับไปให้นายอำเภอและสารวัตรใหญ่อีกครั้งมือแข็งปานคีมเหล็กก็รวบคอเขา นายอ่อนดิ้นรนอยู่ครู่หนึ่งก็หมดสติ คลืด เสียงดังมาจากขวาผนังห้อง ความคิดของนายอ่อนหยุดลง ชายชุดแดงแสบขาวสวมถุงคลุมหน้าสีแดง มีรูปค้างคาวดำอยู่ในวงกลมสีขาวที่หน้าอก กับชายหน้าตาซีดเซียวแต่งกายชุดกางเกงดำเสื้อยืดสีดำมีรูปค้างคาวสีดำกับผูปีกอยู่ในวงรีสีขาวที่หน้าอก เดินเข้ามาหยุดข้างเตียงที่นายอ่อนนอน มันแก้เชือกที่มัดนายอ่อนออก คนหนึ่งรวบแขนของนายอ่อนไปมัดรวบไว้ข้างหลัง อีกคนเอาผ้าผูกตาและมัดปาก มันฉุดนายอ่อนให้ลุกขึ้นนั่ง แล้วคนหนึ่งก็แบกร่างของนายอ่อนไป รู้สึกเหมือนถูกพาตัวขึ้นไปข้างบน ได้ยินเสียงคนหลายคนพูดกันเสียงประตูรถยนต์เปิด เขาถูกลากขึ้นรถ รถที่นำนายอ่อนมาคงเป็นรถตู้ทึบเพราะอากาศอบอ้าวร้อนและอึดอัด นายอ่อนรู้สึกเหมือนมีคนสามหรือสี่คนควบคุมเขาอยู่ข้างๆรถแล่นมาประมาณสี่ห้านาทีแล้วกระดอนกึกๆนายอ่อนเดาว่ามันคงขับผ่านทางรถไฟ ดูเหมือนรถเลี้ยวซ้ายแล้วอีกครู่ก็เลี้ยวขวา นายอ่อนเดาได้ทันทีว่ามันกำลังพาเขาไปทางด้านตะวันตกของอำเภอทิวสน และถ้าเราไม่ผิดที่ตายของเขาน่าจะเป็นเขาช่องกรวด เพราะที่นั่นลือเรื่องนักในเรื่องฆ่าแล้วพาศพไปโยนทิ้ง นายอ่อนรู้สึกหนาวทั้งๆที่เหงื่อไหลโสม สิบห้านาทีต่อมา รถจึงค่อยๆชะลอและจอด เสียงคนมาเปิดประตูหลัง มีคนคนหนึ่ง ลากนายอ่อนลงไป และนายอ่อนตัดสินใจ หนีก็ตายไม่หนีก็ตายแต่หนีอาจมีทางรอด นายอ่อนจึงสะบัดหลุดจากการก่อกลุ่มแล้วออกวิ่งไปสุดฤทธิ์ วิ่งดีกว่าที่จะยืนให้มันยิงสบายๆวิ่งไปทั้งๆที่ถูกผูกตา ส่วนมือก็ถูกผูกมัดไขว้หลังนายอ่อนวิ่งไปอย่างไม่ต้องกลัวว่าข้างหน้าจะเป็นถนนหรือเหวเพราะตกเหวตกเขาอาจจะไม่ตายแต่ถ้าโดนลูกปืนตายแน่นอนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงพวกมันร้องขึ้นเอะอะ ปังปังเสียงปืนดังขึ้นนายอ่อนรู้สึกเย็นวูบเหมือนว่ากระสุนปืนเฉียดสีข้างไปแค่ก้านไม้ขีด เอ็งคุมมันยังไงวะไอ้นิดปล่อยมันหนีไปได้เดี๋ยวเถอะเจ้านายเด็ดหัวแกแน่เสียงเสียงเอะอะพร้อมกับเสียงคนวิ่งไล่ตามมา ปังปังเสียงปืนดังขึ้นอีกสองนัดพร้อมกับที่ร่างของอ่อนถลำพรวดตกลงไปในหุบข้างไหล่ถนน ปัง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 โป้ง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 ปัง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 โป้ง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  เสียงปืนยิงกันสนั่นหวั่นไหวจนไม่รู้ว่าใครยิงใครกระทั่งเสียงปืนเงียบลงเสียงรถยนต์แล่นออกไป นายอ่อนพยายามลุกจากการนอนคว่ำหน้าแต่ลุกลำบากเพราะมือยังถูกมัดไขว้หลัง รู้สึกหน้าผากของเขาจะแตกเพราะเลือดอุ่นๆไหลจากหน้าผากลงเปียกชุ่มผ้าที่ผูกตา และไหลลงมาจนถึงแก้มและคาง มีเสียงคนวิ่งกันพล่านอยู่ข้างบนทันใดนั้นก็มีเสียงเรียก อ่อนอ่อนอยู่ตรงไหนนะ นายอ่อนยังไม่แน่ใจว่าเป็นฝ่ายไหนจึงยังไม่ส่งเสียงกระทั่งมีเสียง อ่อนนี่พวกเราเองท่านนายอำเภอกับท่านสารวัตรใหญ่ อ่อนได้ยินแล้วส่งเสียงด้วย จะได้ลงไปช่วย ขณะแสงไฟฉายส่องกราดไปมาแต่นายอ่อนไม่เห็น อู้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 นายอ่อนพยายามส่งเสียงหลังจากรู้ว่าเป็นคณะของนายอำเภอ ทำให้แสงไฟฉายกราดใกล้เข้ามาที่เขามากขึ้นนายอ่อนส่งเสียงออกไปอีกแต่ผ้าที่มัดปากไว้ทำให้ส่งเสียงออกไปได้แค่ อู้อู้อือ นายอ่อนบอกว่าผมอยู่นี่ พลางยันกายลุกขึ้นอย่างโซซัดโซเซและตำรวจใช้ไฟพบเข้าพอดีนายอ่อนตกลงไปในหุบเขาตื้นๆจึงไม่เป็นอะไรมาก ปลัดบุญฤทธิ์กับตำรวจอีกสองคนจึงไต่ผาหินลงมาช่วย ตำรวจคนหนึ่งช่วยแก้ผ้าที่มัดปาก อีกคนช่วยแก้เชือกที่มัดมือ และเช็ดเลือดที่หน้าผากให้ นายอ่อนถูกตำรวจช่วยประคองลากและดึงขึ้นไปจากหุบเหว หัวเข่านายอ่อนถลอกเป็นแผลและมีเลือดออกนายอ่อนต้องเดินกะเผลกกะเผลก คุณเกียรติศักดิ์นายอำเภอเข้ามาส่องไฟดูและพูด หน้าผากเธอแตกมีเลือดไหลแต่แผลนิดเดียวเอง แล้วใช้ผ้าเช็ดหน้าจากกระเป๋าของตนซับเลือดและเช็ดหน้าให้นายอ่อน พันตำรวจโทพรหมพงศ์สารวัตรใหญ่ก็เข้ามาช่วยดูด้วย ที่หัวเข่าก็มีแผลยังดีที่ไม่ใช่แผลเกิดจากลูกปืนรีบไปกันเถอะฉันจะพาเธอไปให้หมอทำแผล กระดูกตรงไหนหักบ้างหรือเปล่าล่ะเธอจะต้องไปนอนให้หมอตรวจรักษาจนกว่าจะหาย พันตำรวจโทพรหมพงศ์สารวัตรใหญ่พูด ทำให้นายอ่อนรู้สึกปลาบปลื้มอย่างที่สุด เวลาเกือบเที่ยงคืน ขณะที่รถกระบะทั้งสองคันมาจอดที่หน้าที่ว่าการอำเภอ คุณเกียรติศักดิ์นายอำเภอพูดขึ้นว่า เราต้องให้อ่อนนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลจนกว่าแผลจะหายแล้วค่อยออกมา แต่ผมไม่เป็นอะไรนี่ครับ ผมขอทำแผลแล้วกลับไปนอนที่บ้านดีกว่า ผมไม่ชอบบรรยากาศในโรงพยาบาล อ่อนไปนอนที่บ้านผมไม่ได้หรอก อ่อนไปนอนที่บ้านไม่ได้หรอก พันตำรวจโทพรหมพงศ์สารวัตรใหญ่พูด อ่อนจะต้องไปกินไปนอนอยู่ที่บ้านฉันสักระยะหนึ่ง ตอนนี้อ่อนกำลังอยู่ในอันตราย พวกมันไม่ปล่อยให้อ่อนอยู่อย่างสบายแบบเดิมๆอีกแน่ มันต้องส่งคนมาฆ่าอ่อน ผมว่าถ้าอ่อนไม่ชอบโรงพยาบาล ผมพาอ่อนไปทำแผลแล้วให้กลับมาอยู่บ้านผมจะสะดวกกว่าเพราะผมเป็นคนโสดแล้วอยู่กันแค่สองคนกับชัด ปลัดบุญยฤทธิ์พูดขึ้น คุณเกียรติศักดิ์นายอำเภอเห็นดีด้วย พันตำรวจโทพรหมพงศ์สารวัตรใหญ่จึงไม่ว่าอะไร ที่บ้านเช่าของปลัดบุญยฤทธิ์แสงเพชร อ่อนไม่ได้ถูกพวกมัน เออดูดเลือดแน่นะ ปลัดบุญฤทธิ์ถามอย่างวันๆและหัวเราะ โอ้ยไม่ครับผมรับรอง อ่อนพูดแล้วหัวเราะบ้าง มันแค่เจาะเลือดผมไปดู ผมได้ยินพวกมันพูดว่าเลือดของผมเป็นศัตรูกับพวกมันเอาไปใช้ไม่ได้ พวกมันเลยจะฆ่าทิ้ง แล้วอ่อนกินมังสวิรัติหรือเปล่าล่ะพวกนี้มันเกลียดคนที่กินมังสวิรัติ ผมไม่รู้หรอกว่ามังสวิรัติเป็นยังไงแต่ผมชอบกิน พวกผักต้มจิ้มน้ำพริกคนยามอย่างผมจะมีปัญญาที่ไหนมากินหมูเห็ดเป็ดไก่ได้ทุกมื้อละครับ งั้นผมผมรอดมาได้ด้วยอาหารพวกนี้นายอ่อนดีใจยิ้มร่า ตอนประมาณเก้าโมงเช้าวันนั้น หลังจากนายอ่อนมาอยู่บ้านปลัดบุญยฤทธิ์ได้หนึ่งคืน มีตำรวจยศจ่ายศสิบตำรวจตรีและตำรวจ พลตำรวจรวมหกนาย มาตามตัวนายอ่อนทั้งหมดยืนชิดเท้าแล้วรายงานต่อปลัดบุญยฤทธิ์ว่า ท่านสารวัตรใหญ่ให้พวกเรามาเชิญคุณอ่อนไปพบครับ ปลัดบุญฤทธิ์จึงหันไปที่นายอ่อนและพูดว่า ท่านสารวัตรใหญ่คงต้องการรายละเอียดเกี่ยวกับสถานที่ที่อ่อนถูกพาตัวไปกักขังไว้นะ แต่นายอ่อนกลับทำสีหน้าละห้อยเหมือนถูกจับตัวเป็นผู้ต้องหา ปลัดบุญฤทธิ์จึงพูดหัวเราะหัวเราะและปลอบว่า ตำรวจเขาไม่ได้มาจับแต่เขามาให้ ให้การอารักขา เพราะอ่อนเป็นบุคคลสำคัญ อ่อนลืมเสียแล้วหรือว่า อ่อนนะเป็นผู้ช่วยนายอำเภอเชียวนะ แล้วก็เป็นผู้ช่วยสารวัตรใหญ่ด้วย อ่อนคือผู้กุมความลับของกระบวนการผีดิบ ตอนนี้อ่อนจะเดินไปไหนมาไหนคนเดียวอย่างเมื่อก่อนไม่ได้แล้ว พวกมันจะจัดการทันทีเมื่อเห็นอ่อน ท่านสารวัตรใหญ่จึงต้องการให้จึงต้องให้ตำรวจมาอารักขา นายอ่อนจึงเดินไปกับกลุ่มตำรวจอย่างภาคภูมิใจ ใกล้เที่ยง รถตำรวจสามคันเป็นรถกระบะสองเก๋งหนึ่งแล่นมาจอดที่หน้าบ้านของนายแสงโสกี เพราะพันตำรวจโทพงศ์พงพรมพรพรม อิทธิพรหมพงศ์อิทธิเดช คุณเกียรติศักดิ์นายอำเภอและปลัดบุญยฤทธิ์ นำตำรวจสิบสี่นายมาตรวจค้นบ้านของนายแสงโสกี นายแสงเจ้าของบ้านไม่อยู่ จ่าสิบตำรวจรายงานต่อนายอำเภอและสารวัตรใหญ่ แล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นภรรยานายแสงใช่ไหม พันตำรวจโทพรหมพงศ์สารวัตรใหญ่ถามใช่ครับ ก็ให้ภรรยานายแสงนั่นแหละเซ็นชื่อรับทราบหมายค้น ภรรยานายแสงยอมเซ็นชื่อและอนุญาตให้ค้น พันตำรวจโทพรหมพงศ์จึงนำตำรวจหกนายเข้าไปตรวจค้น ส่วนตำรวจที่เหลือซึ่งอยู่ในการควบคุมของ พันตำรวจตรีวิเวกสวปยังยืนมองเฉย สารวัตรใหญ่นายอำเภอและเจ้าหน้าที่ตำรวจ ช่วยกันตรวจหาตามพื้นดินใต้ถุนบ้าน เป็นพื้นลาดปูนเทคอนกรีตส่วนที่เลยออกไปมีหญ้าขึ้นเนื้อที่เป็นไร่ๆโดยอยู่ภายในรั้วสังกะสีที่ล้อมรอบ หญ้ารกและสดเขียวแต่ไม่ได้ตัดให้เรียบอย่างในสวนทั่วไป และมีต้นไม้กินผลเช่นชมพู่ขนุนมะม่วงกล้วยกล้วย กล้วยตานีและมะละกอปลูกผสมปนเปกันไปกับต้นมะพร้าว ราวกับว่าก้าวเจ้าของเป็นนักอนุรักษ์ธรรมชาติ หลังจากตำรวจช่วยกันมองและตรวจค้นโดยช่วยกันแหวกหญ้าหาในที่สุดก็พบขวาท่อบ่อ ซึ่งมีหูโลหะโผล่ขึ้นมาสำหรับจับ เสียงเจ้าหน้าที่ตำรวจนายหนึ่งพูดว่า พบทางลงสู่ห้องใต้ดินแล้ว สารวัตรใหญ่และคุณเกียรติศักดิ์นายอำเภอ มองไปตามที่ตำรวจนายนั้นบอก บริเวณนั้นอยู่ใกล้ต้นมะละกอ มีเมียนายแสงหน้าซีดเหงื่อซึมเต็มใบหน้า นายอ่อนเข้าไปดูแล้วพูดว่า ใช่แน่ครับผมนี่แหละทางลงไปสู่ห้องใต้ดิน แต่พันตำรวจโทวิเวก พันตำรวจตรีวิเวกสร้างสุข สารวัตรป้องกันและปราบปราม รีบค้านว่า นั่นมันบ่อส้วมคุณแสงต่างหาก ทว่า พันตำรวจโทพรหมพงศ์สารวัตรใหญ่ไม่ฟังเสียง ออกคำสั่งให้เปิดทันที แผ่นคอนกรีตเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตรเศษหนาสี่นิ้วค่อยๆขยื่นออกจากที่ เมื่อแผ่นคอนกรีตหนานั้นเคลื่อนพ้นปากขบอตำรวจทุกนายและนายอ่อนก็ถึงกับปะงะ <laughs> นายปัญญาอ่อน หลอกให้สารวัตรใหญ่มาเปิดดูอุจจาระในบ่อส้วม <laughs> พันตำรวจตรีวิเวกหัวเราะแล้วว่าผมบอกแล้วไม่เชื่อ ภรรยานายแสงมีสีหน้าชื้นขึ้นและถอนใจโล่งอก พลตำรวจที่ทำหน้าที่ ยกขวาปากบ่อส้วมเบือนหน้าและทำท่าสะอิดสะเอียน สารวัตรใหญ่และนายอำเภอเดินเข้าไปดูให้เห็นกับตาแล้วก็อึ้งไป นายอ่อนเดินเข้ามายกมือไหว้ขอโทษนายอำเภอและสารวัตรใหญ่พลางพูด ผมกราบขอโทษ ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะหลอกให้ท่านมาดูบ่อส้วมแต่ปลัดบุญฤทธิ์มองนายอ่อนอย่างเห็นใจแล้วหันกลับไปมองเจ้านายของตน แต่ผมเชื่อว่าอ่อนพูดจริงนะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้เราขอพักการตรวจค้นไว้แค่นี้ก่อน วันหน้ายังมีอีก และ พันตำรวจโทพรหมพงศ์หันไปสบตากับนายอำเภอเกียรติศักดิ์แล้วพยักหน้าชวนกันกลับ ส่วนณที่ว่าการอำเภอทิวสน ครูสาวจิราพัฒน์ประดุงธรรม เสร็จจากการเข้ารายงานตัวต่อหัวหน้าการประถมศึกษาอำเภอ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา เธอรับคำสั่งจากสำนักงานการประถมศึกษาอำเภอ ให้เดินทางไปรับงานใหม่ที่โรงเรียนได้เลย เธอจึงเดินลงมาจากสำนักงาน ซึ่งอยู่ในอาคารเดียวกัน กับที่ว่าการอำเภอ เธอมองหารถมอเตอร์ไซค์ที่ให้น้องชายจอดรออยู่ แต่มองหาเท่าใดก็ไม่เห็นครูสาวจึงเดินทอดน่องจะออกไปที่ถนนหน้าที่ว่าการอำเภอ ทว่าเดินห่างมาไม่ถึงสิบเก้าใครคนหนึ่งก็ร้องทักขึ้นด้านหลัง สวัสดีครับคุณครูจิราพัฒน์ กำลังมองหาใครอยู่หรือครับ ผู้ทักทายคือปลัดหนุ่มผู้เคยช่วยเหลือเธอ ให้รอดพ้นจากการเป็นเหยื่อของสมุนบริวารของกระบวนการผีดิบนั่นเอง เขาแต่งกายชุดซาควารีสีกากีไม่มีขีดยศมีแต่เครื่องหมายบอกสังกัดแต่เครื่องราชอิสริยาภรณ์กับป้ายชื่อ บุญยฤทธิ์แสงเพชรตำแหน่งปลัดอำเภอ จิราพัฒน์ยกมือไหว้และทักทายตามมารยาทคนโต กำลังมองหาน้องชายค่ะดิฉันให้มารอแต่เขาไปไหนเสียแล้วก็ไม่รู้ เออทางไปโรงเรียนประชานุกูลเปลี่ยวน่ากลัวอันตรายมากนะครับ ถ้าเจอพวกนั้น จ้อยขอป้องกันคุณจิไม่ได้หรอก เดี๋ยวนี้พวกนั้นมีปะปนอยู่ในทุกสาขาอาชีพ ให้ผมไปส่งดีกว่าไหมครับ แล้วคุณปลัดไม่ทำงานหรือคะวันนี้ เออระยะนี้ผมไม่ต้องขึ้นไปนั่งทำงานบนโต๊ะ เพราะท่านนายอำเภอให้ผมออกท้องที่สืบหาข่าวกระบวนการผีดิบ แถวแถวบ้านคุณจิหมู่ห้าหมู่หกและหมู่เจ็ดอยู่ในเขตที่ผมได้รับมอบหมาย จิราพัฒน์อึกอักไม่รู้จะรับหรือปฏิเสธดี ได้แต่พูดว่า ตาจ้อยนี่แย่มาก เดี๋ยวกลับไปบ้านจะต้องหยิกเสียให้เขียว เอาเรามาทิ้งไว้แล้วหายไปไหนไม่รู้ ครูสาวบ่นถึงน้องชาย วัยรุ่นก็มักจะเป็นอย่างนี้แหละครับ คงไปเจอเพื่อนเข้าแล้วคุยกันติดลม ปลัดหนุ่มจอดรถมอเตอร์ไซค์หน้าร้านอาหารเจ๊แมว อันอยู่ไม่ไกลจากที่ว่าการอำเภอ พลางพูดว่า หาอะไรกินกันก่อนนะครับ พอดีผมหิวเมื่อเช้ากินแต่กาแฟมาถ้วยเดียว พูดจบเดินนำหน้าครูสาวเข้าไป โดยมีคนมองเป็นแถว เป็นธรรมดาของอำเภอบ้านนอก ใครไปใครมาสักคนมักจะเป็นที่สนใจของผู้คน และพอไม่นานก็จะรู้จักกันไปหมด หลายคนไม่เคยเห็นจิราพัฒน์เพราะเธอจากบ้านไปเสียนาน จึงสงสัย คุณจิจะสั่งอะไรดีครับ ดิฉันขอราดหน้าจานเดียวแล้วกันจิราพัฒน์ไม่ค่อยอยากรบกวนเขาปลัดหนุ่มจึงสั่งเพิ่มอีกจานสำหรับเขาเอง ระหว่างที่ปลัดหนุ่มและครูสาวรออาหารจ้อยขี่มอเตอร์ไซค์ช้าๆเที่ยวมองหาพี่สาว ปลัดหนุ่มหันไปเห็นเข้าจึงกวักมือเรียก จ้อยหันหัวรถมอเตอร์ไซค์กลับมาจอดที่หน้าร้าน เอาขาตั้งลงแล้วเดินเข้ามา เด็กชายไหว้ปลัดหนุ่มแต่ใจไม่ดีที่เห็นพี่สาวนั่งหน้ามุ้ย ปลัดหนุ่มจูงมือเด็กชายเข้ามาในร้านและพูดว่า มากินอะไรกันก่อนเถอะจ้อย แกไปไหนมา ทำไมปล่อยให้พี่คอยเสียแต่จะแย่ จิราพัฒน์ดุน้องชาย ผมไปดูแปลงสมุนไพรที่โรงเรียนปลูกไว้ตั้งแต่ก่อนปิดภาคเห็นมันแห้งเลยเสียเวลารดน้ำให้อยู่ครับ ให้พี่ไปส่งพี่สาวเธอแทนดีกว่า ทางไปโรงเรียนประชานุกูลเปลี่ยวมากเดี๋ยวจะไปเจอเอาไอ้พวกนั้นเข้า ครับ สำหรับตอนนี้ก็ขอจบไว้ตรงนี้อีกครั้งนะครับ ถ้าชอบก็โปรดกดติดตามได้ ใน YouTube พันชุมพรและ Facebook ไพบูลย์พันเมืองครับขอบคุณมากครับ